สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวว่า New SolidCAM สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ อันนี้จะอยู่ในคำสั่ง ทรี ดี นะครับ ที่เป็น HSR เอส เอส เอ็ม นะครับ งานตัวอย่างตัวนี้นะครับ เราจะใช้คำสั่ง HSR ในการกัดหยาบนะครับความกว้างประมาณ แปดสิบห้า มิลนะครับ ทีนี้ คำสั่งตัวนี้เราจะใช้เป็น tool ตัวใหญ่นะครับ diameter นะครับ ค่อนข้างใหญ่ประมาณ ห้าสิบสอง มิลนะครับ พอหลังจากที่เรา calculate simulate เสร็จก็จะเหลือเนื้อบริเวณมุมนะครับ เพราะว่า tool มันใหญ่ ทีนี้เราก็จะใช้คำสั่ง HSR ก็คือเป็นการ red rough นะครับ เพื่อมาเก็บเฉพาะเนื้อนะครับ ตรงบริเวณมุมก็เปลี่ยน tool ให้เล็กลงนะครับ ทีนี้ แล้วก็ปรับในส่วนของตัวพวก เผื่อในการเก็บผิวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น floor เป็น wall นะครับ อันนี้เราก็กำหนดค่าเข้าไปนะครับ ทีนี้พอลอง save and calculate นะครับ สิ่งที่ได้ก็คือ line toolpath นะครับ มันก็จะมาเก็บ นะครับ เฉพาะมุม นะครับ จากเนื้อนะครับ หรือว่าสต็อกที่เหลือจาก tool ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าในเงื่อนไขนี้นะครับ เราอยากจะปรับเปลี่ยน line toolpath นะครับ ก็คืออยากให้ line toolpath เชื่อมต่อกัน ฉะนั้นจะมี option ที่ชื่อว่า edit path นะครับ ซึ่งตัว ในช่องแค่ว่า join gap นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้ถ้าเราต้องการนะครับ ให้ line toolpath เนี่ยมันเชื่อมต่อกันนะครับ ให้เราใส่ระยะนะครับ ให้มากกว่า ความยาวของตัว pocket หรือว่าตัว area พื้นที่ที่เราทำงานนะครับ เดี๋ยวตัว line toolpath มันจะวิ่งเข้ามาเชื่อมต่อกันเองอ่าจะได้เป็นลักษณะเป็นเงื่อนไขแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะทำให้ line toolpath นะครับ ดู smooth นะครับ แล้วก็เวลาการเดินเนี่ยนะครับ มันจะลด ระยะการยก นะครับทำให้มันไม่ต้องเสียเวลาในการยกข้ามไปข้ามมานะครับอันนี้ก็ช่วย ช่วยการทำงานของเราเนี่ยมันเดินแบบ smooth ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะปรับเปลี่ยน อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมคืนค่าเป็นค่าเดิมก่อนนะครับ ทีนี้มันจะมีไอ้ตรงคำว่า path extension อันนี้ก็คือใช้ในกรณีที่เราจะยืดนะครับ อันนี้เราสามารถใส่ตัวเลขเข้าไปได้เลยว่าจะให้ยืดที่ระยะเท่าไหร่ให้ เรียกว่าให้ line toolpath เชื่อมต่อกันนะครับ ใช้เงื่อนไขตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถกรอกตัวเลขเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวตัวโปรแกรมก็จะยืดเป็นการยืด extend นะครับ extend พวกเหมือนตัวลิงก์นะครับ มันเดิน จี ศูนย์ เนี่ยตัวเส้นสีแดงๆนะครับ อาจจะไม่ต้องเป็นเงื่อนไขของการ เขาเรียกว่า join gap ก็ได้ เราใช้วิธีการยืดเอาก็ได้นะครับ ถ้ายิ่งใส่ตัวเลขน้อยนะครับ ระยะในการยืดเนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนให้นะครับ ก็จะยืดเฉพาะตัว line toolpath ที่เป็นแถบด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังก็จะวนกลับเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ สามารถเลือกใช้ได้ทั้งสองเงื่อนไขนะครับ ทั้ง join gap แล้วก็พวก path extension นะครับ ว่าเราจะใช้วิธีไหนนะครับ ในการปรับเปลี่ยน line toolpath นะ